อยากประสบความสำเร็จ อันดับแรกคือต้องหาเป้าหมายตัวเองให้เจอก่อน คืออะไร เป้าหมายคือสิ่งที่เราอยากจะเป็น สิ่งที่เราอยากจะทำ สิ่งที่เราจะอยู่ด้วยตลอดชีวิตโดยที่เราไม่เบื่อเลย นั่นก็คือ อะไร หากัน แต่ยังหาไม่เจอนะ ก็จะลองให้กลับไปคิดดูว่า ตั้งแต่ เล็กจนโตมา หรือว่าที่เรารู้จักคนหลายๆคนมาเนี่ย หลายๆคนเขาชมเราว่าเราเก่งอะไร เราทำอะไรได้ดี เราทำอะไรได้เก่ง สิ่งนั้นอาจจะที่จะเป็นเป้าหมายของเราได้ หรือสิ่งไหนที่เราคิดว่าเราสามารถที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุข เราทำทุกๆวันด้วยความสุข นั่นก็คือเอามาเป็นเป้าหมายได้เช่นกัน หรือ เรามีตัวอย่าง เรามีแล้ว เป้าหมายเรามีแล้ว ถ้าเรามีเป้าหมายแล้วเนี่ย เราก็จะหาวิธีทาง ที่จะเดินไปหาเป้าหมายนั้น ไม่ว่าจะยังไง อย่าอยู่เฉยๆ อย่าอยู่กับที่ จงขยับ เดิน เดินไม่ได้ก็คลาน คลานไม่ได้ก็กระดึบกระดึบไป อย่างน้อยมันได้ขยับตัวเองเข้าไปหาเป้าหมายมากขึ้นเรื่อยๆ ดีกว่าเราจะยืนอยู่ในจุดที่ปลอดภัยที่เรารู้สึกว่ามันปลอดภัย แต่เราไม่ได้เข้าใกล้เป้าหมายเลย แม้แต่เซนเดียว ลองคิดดู ลองทำดู ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาคุยกันต่อ